สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เรียกได้ว่า เป็นรากฐานสำคัญของการทำงานเลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือเรื่องของ Hard Skills หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่า Hard Skills คืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญกับเส้นทางอาชีพของเราขนาดนี้ Hard skill คืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ Hard Skills ก็คือ ทักษะเฉพาะทางที่สามารถวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองครับ มันเป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้ ฝึกฝน และได้รับการรับรอง หรือพิสูจน์ได้ว่า เรามีความสามารถในด้านนั้นจริง ๆ ลองนึกภาพง่ายๆครับ ถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ Hard Skills ของคุณก็อาจจะเป็นความสามารถในการเขียนโค้ดภาษา Python Java หรือ C plus plus ได้อย่างเชี่ยวชาญ ถ้าคุณเป็นนักการตลาด Hard Skills ของคุณอาจจะเป็นการใช้งานโปรแกรม Google Analytics การทำ เอส อี โอ หรือการยิงโฆษณาบนแพลตฟอร์มต่างๆ Hard Skills สำคัญแค่ไหน ทำไม Hard Skills ถึงสำคัญมากในโลกการทำงานปัจจุบัน ผมขอสรุปเป็นประเด็นง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง. เป็นใบเบิกทางในการสมัครงาน ในการสมัครงานครั้งแรก สิ่งที่บริษัทมองหาเป็นอันดับต้นๆ คือ Hard Skills ครับ คุณมีความสามารถอะไรที่ตรงกับความต้องการของตำแหน่งนั้นๆ บ้าง Hard Skills ที่แข็งแกร่ง จะช่วยให้เรซูเม่ของคุณโดดเด่น และมีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์มากขึ้น สอง. เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แน่นอนว่าเมื่อเรามี Hard Skills ที่จำเป็น เราก็จะสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วขึ้นด้วย ส่งผลให้ผลงานของเราดีขึ้นตามไปด้วย สาม. สร้างความน่าเชื่อถือและความเชี่ยวชาญ การที่คุณมี Hard Skills เฉพาะทาง จะทำให้คุณถูกมองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณ และองค์กรที่คุณทำงานอยู่ สี่. โอกาสในการเติบโตในสายอาชีพ ในระยะยาว Hard Skills ที่หลากหลายและลึกซึ้ง จะเป็นตัวผลักดันให้คุณก้าวหน้าในสายอาชีพได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือการเปลี่ยนสายงานที่ท้าทายมากขึ้นก็ตาม ห้า ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี โลกเราหมุนเร็วมากครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา การที่เราพัฒนา Hard Skills ให้ทันสมัยอยู่เสมอ จะช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ดี และไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ตัวอย่าง Hard Skills ที่เป็นที่ต้องการ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่าง Hard Skills ที่เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดแรงงานยุคปัจจุบันกันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละสายงานก็จะมี Hard Skills ที่แตกต่างกันไป แต่โดยภาพรวมแล้ว Hard Skills ที่กำลังมาแรงมีดังนี้ครับ หนึ่ง. ทักษะด้านข้อมูล เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics วิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Science การใช้โปรแกรม Excel ขั้นสูง การใช้ เอส คิว แอล หรือ Python เพื่อประมวลผลข้อมูลเป็นต้น เพราะข้อมูลคือหัวใจสำคัญในการตัดสินใจทางธุรกิจในยุคนี้ครับ สอง. ทักษะด้านดิจิทัล และการตลาดดิจิทัล เช่น การทำ เอส อี โอ เอส อี เอ็ม การจัดการโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย การสร้างคอนเทนต์ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์เว็บไซต์ต่างๆ เนื่องจากธุรกิจส่วนใหญ่ย้ายเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้นครับ สาม. ทักษะด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ เช่น การเขียนโปรแกรม การพัฒนาเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน ความรู้ด้าน Cloud Computing Cyber Security ที่ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่องครับ สี่. ทักษะด้านภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากลในการติดต่อสื่อสารทางธุรกิจและภาษาอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมนั้น ๆ ห้า. ทักษะด้านการออกแบบและกราฟิก เช่น การใช้โปรแกรม Adobe Photoshop Illustrator Figma สำหรับงานออกแบบต่าง ๆ ที่กำลังเป็นที่ต้องการในหลายอุตสาหกรรมครับ พัฒนา Hard Skills อย่างไรดี มาถึงคำถามสำคัญครับว่า แล้วเราจะพัฒนา Hard Skills ของเราได้อย่างไรบ้างครับ ผมขอแนะนำแนวทางดังนี้ครับ หนึ่ง. เรียนรู้จากคอร์สออนไลน์ ปัจจุบันมีแพลตฟอร์มคอร์สออนไลน์ดีๆ มากมาย เช่น Coursera edX Udemy T U Next หรือแม้แต่ YouTube ที่มีบทเรียนฟรีให้เลือกเรียนมากมายเลยครับ สอง. เข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือสัมมนา การเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ และได้ลงมือปฏิบัติจริง สาม. อ่านหนังสือหรือบทความเฉพาะทาง การอ่านช่วยเพิ่มพูนความรู้ในเชิงลึกและอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ได้ดีครับ สี่. ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ ทักษะจะแข็งแกร่งได้ ต้องอาศัยการลงมือทำและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ ยิ่งฝึกมากยิ่งเก่งมาก ห้า. ทำโปรเจกต์ส่วนตัว การสร้างโปรเจกต์ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับ Hard Skills ที่เราอยากพัฒนา จะช่วยให้เราได้ประยุกต์ใช้ความรู้ และสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรมเพื่อแสดงให้ผู้อื่นเห็นได้ครับ หก. ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหรือ mentor การมีพี่เลี้ยงหรือผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำจะช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นและถูกทางครับ สรุป Hard Skills ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราใช้หางาน แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าในสายอาชีพของเราอีกด้วยครับ การลงทุนกับการพัฒนา Hard Skills คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในตัวเองครับ เพราะมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตครับ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ โลกเราเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การที่เรามี Hard Skills ที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง จะทำให้เราเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานและก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ